สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา พาวัด ไอตัว ไดโอดนะครับ ว่าดีหรือเสียนะครับไดโอดตัวนี้จะเป็นของ ไมโครเวฟนะครับ นี่ครับ ไดโอดนะครับ เฉพาะทางของไมโครเวฟเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ไดโอด ESJ C15 นะครับ -1016 นะครับตัวนี้ นะครับ ก็ ปรับมิเตอร์นะครับ มาที่คูณ 10K นะครับ นะครับคูณ 10K แล้วก็ test นะครับ ขึ้นปกตินะครับ มาทำการวัดนะครับ นะครับ ขึ้นไหมนะครับ ขึ้นนะครับ สลับฝั่งนะครับ สลับฝั่งไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ สลับไปฝั่งนะครับ ขึ้นนะครับ นี่ครับ นะครับคือใช้ได้ปกตินะครับไดโอดไม่เสียนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นไดโอดของไมโครเวฟนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือขึ้นคือปกตินะครับนี่ครับสลับฝั่งดูนะครับ ฝั่งนี้จะไม่ขึ้นนะครับ คือใช่ปกตินะครับไดโอดตัวนี้นะครับ เป็นไดโอดของไมโครเวฟนะครับนี่ครับ ครับเทคนิคการวัดไดโอดนะครับ ว่าดีหรือเสียนะครับตัวนี้คือใช้ได้นะครับถ้ามันช็อตคือมันจะขึ้นสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้วัดฝั่งไหนก็ขึ้นหมดนะครับ แล้วก็บางทีไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขึ้นสักฝั่งเลยนะครับ คือเสียนะครับ อาการการวัดไดโอดนะครับ นี่ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่องซ่อมเองนะครับ คลิปหน้าจะไปซ่อมอะไรก็รอชมนะครับเช็คอะไรก็รอชมนะครับสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ